ก็ต่อเนื่องจากเมื่อวานนะ คุยธรรมะนี่มันต้องต่อเนื่องกันมาตลอดถ้ามีการติดตามก็จะรู้ว่า แต่ละตอนแต่ละครั้งเนี่ย เราพูดถึงเรื่องอะไรนะแต่ว่าถ้าที่เข้ามาใหม่อาจจะ ยังไม่รู้ว่าความเป็นมาเป็นไปยังไงเนาะก็ค่อยๆฟังกันแล้วกันนะ แต่ หลวงพ่อก็จะบอกว่าส่วนใหญ่นะหลวงพ่อก็จะพูดเรื่องของ ความรู้สึกตัวที่เป็นตอนนี้เดี๋ยวนี้กันนะ ก็หมายถึงว่าเราจะคุยอะไรก็ได้เราจะมองอะไรก็ได้แต่สิ่งที่ไม่ลืมคือจะต้องรู้กายใจตัวเองด้วยนะ โดยเฉพาะเรื่องจิตใจเนี่ยจะต้องรู้ถึงว่าในจิตใจเนี่ยมันจะรู้สึกแบบไหน นะรู้สึกยังไง ขณะที่เรากำลังพูดคุยกันอยู่นะ เช่นอาจจะรู้สึก ชอบไม่ชอบโกรธเนี่ยอะไรนี่นะไม่ถูกใจหงุดหงิดรำคาญใจ หรืออาจจะ รู้สึกว่าดีรู้สึกสดชื่นแจ่มใสเบิกบานนี่อันนี้นะ อันนี้คือหัวใจของการปฏิบัติธรรมก็คือจะต้องรู้ใจตัวเองเป็นนะ ส่วนการรู้กายเนี่ยมันก็เป็นแค่พื้นฐานในเบื้องต้นที่จะต้อง รู้จักกายด้วยเนาะเพราะว่ากายมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต มันก็มีอยู่นะกายเคลื่อนไหวกายเดินกายนั่งกายนอน กายคู้กายเหยียด ก้มเงยพวกนี้ ก็จะต้องเรียนรู้เหมือนกัน เรียนรู้อะไรก็เรียนรู้เพื่อให้เกิดสติ นะก็หมายถึงเช่น กายเคลื่อนไหวเนี่ย พอเคลื่อนไหวรู้สึกเคลื่อนไหวรู้สึกอย่างนี้เขาเรียกว่ามีสติ แต่ว่าถ้ากายเคลื่อนไหวกายเดินกายนั่งกายนอนไม่รู้เลยอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นผู้ไม่มีสติในการที่จะรู้กาย ทีนี้ถ้าผู้ใดยังรู้สึกว่าลืมตัวบ่อยๆเนาะลืมกายลืมจิตบ่อยๆก็จำเป็นต้องมาฝึกกัน ฝึกให้รู้ วิธีฝึกก็คนที่เข้าอยู่ในวงการธรรมะนานแล้วเนี่ยก็คงเข้าใจแล้วแหละว่าการฝึกรู้กาย ฝึกยังไงเนาะส่วนถ้าผู้ใหม่จริงๆใหม่เอี่ยมอ่องเลย ก็ต้องอาศัยการฟังอย่างเดียว แล้วก็เมื่อฟังไปแล้วพอเริ่มเข้าใจบ้าง ก็จะต้องไปฝึกด้วยตนเองนะ คนอื่นช่วยฝึกแทนก็ไม่ได้ต้องทำเอาเอง เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องแปลกอยู่เลยเนาะ อย่างอื่นพอจ้างให้คนอื่นทำได้เรื่องการทำงานเรื่องการทำโน่นทำนี่จ้างคนอื่นได้ แต่การฝึกสติมันจ้างใครไม่ได้ต้องทำด้วยตนเอง เมื่อทำเองทำด้วยตนเองมันก็จะรู้ด้วยตนเอง
นมัสการครับหลวงพ่อครับสวัสดีนะครับทุกท่าน ก็ไม่เคยเข้ามาครับพอดีว่า ช่วงนี้ <laughs> ก็พยายามฟังธรรมะบ่อยๆนะเพราะว่าช่วงนี้ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวเองจิตฟุ้งซ่านเนาะ เนื่องจากว่ามันมีปัญหาชีวิตที่มากระทบเนาะ
อืม
แต่ก็พอรู้ เรื่องธรรมะคร่าวๆครับเรื่อง การฝึกสติดูกาย แล้วก็ดูใจ คร่าวๆครับก็ไม่ได้ลึกซึ้งอะไรครับเพราะว่า
อ่าฮะ
ก็เพิ่งมาสนใจเมื่อ ปี2ปีที่ผ่านมานี่เองครับ
อ๋อเข้าใจได้แล้วล่ะแล้วฝึกสตินี่แนวไหนแนวของอาจารย์แบบสายยังไงลองพูดนิดหนึ่งจะได้
อ๋อ ผมชอบสาย หลวงพ่อเทียนครับสายกรรมฐาน
อืมโอเคอย่างนี้คุยได้ดี <laughs> เพราะว่าฝึกหลวงพ่อก็ฝึกมาจากทางนี้เหมือนกัน เคยเข้าคอร์สไหม
อ๋อไม่เคยมีโอกาสเข้าคอร์สเลยครับผม
อ๋อ เออ บ้านอยู่กรุงเทพ
อ๋อ จริงๆเป็นคนจันทบุรีแต่พอดีว่ามาทำงานที่นครปฐมอยู่8ปีแล้วครับก็ไปไปมาๆกรุงเทพนี่แหละครับ
อืม อ๋ออ๋อ โอเคเนาะถ้าฝึกรู้กายเนาะหลวงพ่อเทียนฝึกรู้กายเคลื่อนไหวใจรู้รู้กายเคลื่อนไหวใจรู้ ทีนี้เรามีรู้จักเห็นความคิด แค่ไหนยังไงแล้วลองพูดให้หลวงพ่อฟังหน่อยเนาะ
ก็เห็นความคิดนะบางครั้งเราก็รู้สึกว่า เราจะคิดวนถ้าเกิดมีอะไรมากระทบนะครับมันก็จะคิดวนแล้วคิด เราก็รู้ว่าเราชอบไม่ชอบแต่ส่วนใหญ่ที่มันมากระทบเราจะรู้สึกว่าเราไม่ชอบมัน
อืม อ่า
เรารู้สึกว่าความคิดนี้มันเป็นความคิดที่ มีความคิดอิจฉามีความคิด อาจจะมีถึงขั้นพยาบาทแต่ว่าเป็นพยาบาทแบบว่า เป็นแค่ความคิดนะครับไม่ได้ถึงขั้น ถึงการกระทำอะไรประมาณนี้ครับ
อืมอ๋อเห็นอาการแล้ว
แล้วเราก็ไม่ชอบ ใช่ครับแล้วเราก็ไม่ชอบความคิดนี้
อ๋อมันมีไม่มีไม่ชอบด้วยเนาะ
<laughs> ใช่มันก็มีซ้อนขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งครับ
ก็หลวงพ่อก็จะบอกว่าทุกอาการเนาะที่เป็นอาการทางจิตที่มันปรากฏให้รับทราบรับรู้อ่ะ ก็เป็นแค่เครื่องฝึกหมายความว่าเราจะไม่ห้ามเนาะ มันจะชอบไม่ชอบไม่ห้ามแต่ว่าถ้ารู้ได้เนี่ยแสดงว่าโอเคเริ่มมีสติแล้ว แต่ทีนี้เมื่อรู้แล้วเนี่ยจะต้องเขาเรียกว่ามันจะมีตัวสติที่ยับยั้งชั่งใจเนาะคือ จะไม่ทำตามอาการนั้น เช่นเวลามันไม่ชอบเนี่ย ไม่ทำตามคือทำยังไงก็เพียงแต่รู้ว่ามันไม่ชอบแต่อย่าปากอย่าไปพูดออกไปล่ะว่าชอบหรือไม่ชอบเดี๋ยวมันก็กลายเดี๋ยวเป็นเรื่องเป็นราวเนาะก็คือแค่รู้ภายในใจว่ามันมีอาการไม่ชอบเนี่ยฝึกไว้อย่างนี้เนาะแต่ว่าถ้ารู้ไม่ทันเนี่ยพอไม่ชอบปั๊บมันพูดออกไปเลยนะพูดออกไม่ชอบมึงอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนี้แสดงว่าหลุดออกไปแล้วเนาะ เพราะนั้นให้มันอยู่ในใจแล้วก็รู้ถึงความมีอยู่คือหมายถึงว่ามันยังอาการนี้ยังมีอยู่หรือว่ามันหมดไปแล้วก็คอยสังเกตตรงนั้นนะ คือใช้หลักเหมือนกับที่ถ้าเราฟังสายหลวงพ่อเทียนนะท่านบอกรู้ซื่อๆรู้ซื่อๆก็คือ จิตใจมันจะมีอาการอย่างไรก็คือรับรู้รับทราบเนาะไม่ต้องเอาตัวเราไปวุ่นวายไปแทรกแซงอะไรกับมันมากเกินไปนะเพียงแต่รู้ตามความเป็นจริงอันนี้คือการฝึกที่ถูกต้องนะแต่ใหม่ๆก็อาจจะมีอย่างนู้นอย่างนี้ก็ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาดูว่ามันจะมีตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องไหมประมาณอย่างนี้ ดีแล้วละเรียนสายหลวงพ่อเทียนนะ แล้วมีอะไรจะถามหลวงพ่อไหมในช่วงนี้
ก็ คือช่วงนี้มัน เดือนสองเดือนนี้มันค่อนข้างรู้สึก จิตใจแกว่งได้ง่ายนะเพราะว่ามันมีเรื่องอย่างอื่นเข้ามากระทบน่าจะเป็นเรื่อง เรายึดมั่นถือมั่นนี่แหละครับผมเพิ่งอกหักครับก็เลยรู้สึกว่า มันยังยึดติดกับเขาอยู่ถึงแม้เราจะ จากกันด้วยดีนะแต่ว่า มันก็รู้สึกว่า เป็นความรู้สึกนะว่าเราถูกกระทำอะไรประมาณนี้แต่ในความเป็นจริงแล้ว เราจากกันด้วยดีแหละครับ
ก็เน้นเนาะให้มีสติรู้ที่กายเคลื่อนไหวไปก่อนเนาะเพราะว่า ก็หมายถึงว่าจะนั่งยกมือ14จังหวะก็คือนั่งรู้กายไปนะไม่ต้องเพ่งเนาะ นั่งรู้ไปแล้วก็เวลาใจมันแวบไปคิดถึงอะไรก็แล้วแต่ไม่สนใจเนาะให้มาอยู่กับกายเป็นฐานหลักไว้ก่อน ทีนี้ถ้าเรามีความเพียรในการทำเรื่องนี้เดี๋ยว ความคิดชนิดนั้นเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันหยุดไปเองเพราะว่าที่มันหยุดเพราะว่ามันกลับมารู้ตรงนี้ต้องใช้ขันติความอดทนค่อนข้างเยอะหน่อยนะแต่ไม่ต้องไปรังเกียจหรือไปข่มกับความคิดที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมันจะเกิด จะเหนื่อยเอาเป็นว่า รู้กายเคลื่อนไหวเล่นๆไปอย่างเนี้ยเนาะทำต่อเนื่องจะเดินจะนั่งก็หัดรู้หัดรู้ไป เมื่อเราอยู่กับกายมากๆตรงนู้นไม่ต้องห่วงเลยไม่เผลอๆมันนึกได้อีกทีให้เราลืมเขาเมื่อไหร่แล้วเนี่ยอะไรเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะ แล้วก็ รู้เท่าทันในเมื่อเราฝึกมาปฏิบัติธรรมทางนี้แล้วเนี่ยก็คือ อย่าปล่อยใจ อย่าปล่อยใจให้มันคิดเรื่องอดีตหรือความผูกพันที่มีไม่อย่างนั้นเนี่ยมันเท่ากับว่าเป็นการส่งเสริมมันให้มันมีกำลังมาก เพราะนั้นเพียงแต่ว่าสมมติว่ามันอยากจะคิดถึงเนี่ย หยุดเลยไม่ต้องไป ทำตามเลย เพราะว่าไหนๆก็ฝึกสติแล้วเนาะเพื่อตัดนะตัดความผูกพันทางใจนะแม้กระทั่งน้อยหนึ่งนิดหนึ่งเนี่ยอย่าไปจงใจร่วมกันคิดเลยเพราะรู้ว่าอันนั้นมันเป็นโทษกับเราแล้ว เนาะก็เลยกลับมารู้สึกตัวให้มาก หลวงพ่อก็จริงๆหลวงพ่อมีเคสแบบนี้นะมันเคสเหมือนกับว่าหลวงพ่อก็เคยผ่านเป็นหนุ่มมาก่อนเนาะ การที่เราคิดถึงใครเนี่ยคิดด้วยความห่วงใยเนี่ยแต่มันเป็นอยู่ไกลกันเนาะ อยู่ไกลกันแต่ว่าถ้าจะไปพบมันก็ไปพบได้ แต่ทีนี้ด้วยเหตุเรามองเห็นว่าการที่เราต้องคบคนนี้เราต้องใช้เวลาก็ต้องเหมือนกับว่าเราเป็นทุกข์ไงเราเป็นทุกข์ก็ต้องเดินทางไกลบ้างแล้วไปแล้วมีปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ ตอนหลังก็เริ่มใจเนี่ยเริ่มออกห่างหมายความว่า เอาตอนนี้จากนี้ไปก็คงไม่เอาแล้ว แต่ใจมันก็ยังคิดถึงอยู่นะแต่อีกใจหนึ่งแบบไม่เอาแล้ว แต่ทีนี้วิธีทำยังไงก็คือว่า ไม่เผลอคือไม่ยอมที่จะให้มันคิด เดี๋ยวจะใช้คำพูดยังไงอ่ะ คือเราต้องฝึกมารู้ตัวที่เรารู้ตัวของเราเป็นปัจจุบันอย่างเนี้ย รู้ไปเรื่อยๆสุดท้ายมันก็ค่อยๆห่างหายไปห่างหายไปห่างหายไป จนกระทั่งมันไม่ค่อยรู้สึกว่าผูกพันแล้วมันก็หายไป เนี่ยหลวงพ่อเลยจับทางได้เลยว่าการที่เรามาฝึกรู้ตัวนะรู้ตัวเรานี่แหละไม่สนใจตรงโน้นเดี๋ยวสุดท้ายมันก็ห่างเหินเอง เพราะมันได้ทางใหม่ขึ้นมาทางใหม่คือกลับมารู้ตัว ทางเก่าคือหลงไปคิด ทีนี้พอได้ทางใหม่มากๆเข้าเนี่ยไอ้ทางใหม่เนี่ยมันก็เขาเรียกว่า มันก็ชัดเจนนะแล้วก็ทางเก่าก็เมอหมดเลยสุดท้าย ก็หายเป็นคืนสู่เป็นความปกติไป นะ พวกนี้ก็สอนใจแล้วอย่างโยมเนาะทุกคนแหละบางทีเนี่ยเราเข้าไปหาสิ่งนั้นเราก็เป็นทุกข์เอง นี่ถ้า สมมติว่าคนนี้เราเลิกไปได้แล้วแล้วต่อมาจะไปหาคนใหม่เพิ่มอีกเนี่ยก็แน่นอนอีกก็เป็นทุกข์อีกเพราะนั้นเนี่ยอย่างพระพุทธเจ้าท่านก็สอนเนี่ยบอกว่าความรักก็เหมือนความที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์อย่างเงี้ยเราจะต้องเห็นโทษเห็นภัย ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป เกี่ยวข้องผูกพันกับใครอีก อยู่โสดนะดีที่สุดแล้วดีแบบมันจะได้ไม่มีปัญหาภายภาคหน้าอะไรเนี่ย นี่หลวงพ่อก็แนะนำในฐานะที่เคยผ่านชีวิตมาก่อนก็เห็นทุกข์จากการที่เราได้สิ่งใดมาเราก็ต้องทุกข์กับสิ่งนั้นตลอดไป เพราะนั้นวางได้ดีกว่าที่มันไม่มีก็ไม่มีเลย ที่มีแล้วก็ ถ้ามีแล้วก็รับผิดชอบกันไปแต่ใจจะต้องฝึกเพื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะค่อยๆฝึกนะผ่านแน่พระพุทธเจ้ายังผ่านเลย เราก็เดินตามท่าน
ครับหลวงพ่อขออนุญาตถามนิดนึงนะครับ ที่หลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดมันมีความ คิดถึงอดีตขึ้นมานี่ให้เราดึงตัวเองกลับมาเลยใช่ไหมครับ คือผมอยากรู้ว่า มันจะมีสองแง่สองง่ามครับบางทีผมก็รู้สึกว่าผมไม่ได้ดึงผมกดมันไว้เหมือนผม อารมณ์ประมาณว่าเราไม่ชอบมันเราเลย กดตัวเองไม่ให้คิดอะไรเงี้ยมันมีสองแง่สองง่ามบางทีผมก็รู้สึกอย่างนี้นะครับเราไม่อยากคิดมันก็ดึงกลับมาแต่บางครั้งรู้สึกว่าเฮ้ยเราหลงไปแล้วนะแล้วเราก็ดึงกลับมา มันก็แบบทั้ง กดตัวเองทั้ง รู้ตัวว่า หลุด อะไรประมาณนี้ครับสลับกันไปมา
ความคิดพวกนี้นะมันมีแบบไหนล่ะเดี๋ยวหลวงพ่อลอง ทบทวนนะคือ พอเราเผลอไปเนี่ยมัน ก็ไปคิดเนาะ มันไปคิดเอาสมมุติว่ามันคิดเต็มที่แล้วเนี่ยถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกตัวเองนะมันจะรู้สึกตัวได้เองว่าเมื่อกี้เนี่ยมันเผลอไปคิด ไอ้ตรงที่รู้สึกตัวได้เองเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะตัดขาดจึ๊กหนึ่งเนาะมันจะตัดขาดจึ๊กหนึ่งแต่ตรงเนี้ยเบามากเลยนะเพราะว่ามันรู้สึกตัวได้เองว่าอ๋อเมื่อกี้เผลอไปมันจะเป็นความเบานะแล้วไม่มีการดึงด้วยนะมันเป็นเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกตัวเอง ทีนี้เมื่อเป็นอย่างเนี้ยพอมันรู้สึกตัวเองเสร็จแล้วเนี่ย เราก็โอเคมีฐานกายเนาะเป็นเครื่องรู้อยู่กายเคลื่อนไหวก็มารู้ไปเรื่อยๆทีนี้ระหว่างรู้เนี่ยเดี๋ยวมันก็แอบไปอีกแล้ว เป็นสุดๆของมันแล้วมันค่อยนึกได้เองอีกว่าอ๋อเมื่อกี้เผลอตัวไป พอรู้ว่าเผลอตัวไปเสร็จแล้วก็กลับมาทำใหม่นะทำใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ย ไอ้การที่รู้สึกตัวเองแบบเนี้ยเราก็จะเห็นความแตกต่างกับการที่พยายามจะกด การพยายามจะกดคือมันไม่ได้รู้สึกตัวด้วยตัวมันเองแต่มันมีตัวเราเนี่ยเป็นผู้ใช้กำลัง คือไปกดไปข่มเอาไว้ตรงนี้ไม่ถูกต้องนะแล้วเราก็จะเหนื่อยสุดท้ายก็กดไม่อยู่มันก็หลุดออกไปหลุดออกไปนะเพราะฉะนั้นให้ใช้วิธีว่า ก็คือรู้กายเป็นฐานหลัก ถ้ามันเผลอไป ก็ทำอะไรไม่ได้มันเผลอไปแล้วเนาะให้มันรู้สึกตัวเองขึ้นมาก็โอเคอย่างนี้ก็กลับมารู้ใหม่ หรือบางที ถ้ามันกลับมารู้ตัวแล้วพอกลับมารู้ตัวแล้วนี่นะ เราก็มีความเพียรที่จะให้รู้ตัวให้รู้ตัวทั่วพร้อมให้รู้ทั้งตัวเนี่ยอย่าไปเพ่งส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกาย รู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้เบาๆแล้วมันก็แวบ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 ก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับแวบเพียงแต่รับรู้ได้ว่ามันแวบมันแวบ เพราะนั้นเนี่ยอย่างที่โยมถามก็คือว่าไอ้วิธีข่มเนี่ยไม่ถูกต้องแน่นอนแล้วมันจะเหนื่อยด้วยแล้วมันจะข่มไม่ได้แล้วมันจะหงุดหงิด เพราะนั้นเพียงแต่เปิดใจคือ ให้มันคิดก็คิดไปแต่ให้รู้ได้ว่ามันคิดคือ ให้ยอมรับความจริงว่าความคิดเนี่ยห้ามมันไม่ได้ แต่รู้มันได้เวลามันเผลอไปคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้รู้อย่างที่สติที่มันรู้อ่ะมันรู้แค่ไหนก็คือรู้แค่นั้นแต่อย่าเอาตัวเราไปช่วยคิดแค่นั้นก็ เราน่าจะเพียงพออยู่ นะไอ้ที่ดึงกลับเนี่ย เวลาภาษาเขาพูดเนาะเขาบอกว่าดึงกลับดึงกลับเนี่ย จริงๆมันก็คล้ายๆอย่างนั้นแหละเพราะว่าเหมือนกับว่าพอคิดปั๊บรู้สึกตัวก็มาก็ดึงกลับ แต่ถ้ามันรู้สึกตัวที่ถูกต้องเนี่ยมันไม่ได้ดึงกลับมันกลับมาเอง นะแต่ว่าโอเคในเมื่อภาษาก็บอกว่าให้ดึงกลับดึงกลับเราก็ แบบทำนองอย่างนั้นไปก่อนดึงกลับดึงกลับแต่ลองสังเกตดูการดึงกลับมันจะมีน้ำหนัก แต่ถ้ามันรู้สึกตัวได้เองเนี่ยจะไม่มีน้ำหนักเลยมันเป็นการตื่นรู้แบบฉับพลันเลยแบบเบิกบานเลยนะ ก็ทีนี้ถ้าดึงกลับจริงๆก็สติมันก็รู้อีกว่า มีการดึงกลับดึงกลับก็รู้เห็นไหมเพราะตัวสติเนี่ยคือมันจะรับรู้ในสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นนะดึงกลับก็รู้ไม่ดึงกลับก็รู้มันจะรู้หมด ทีนี้เวลาเราฝึกสติก็คือเราฝึกสติเราไม่ได้ฝึกเรื่องของ อาการนะ อาการที่มันเกิดขึ้นมันก็ต้องเกิดขึ้นตามที่มันเป็นอยู่แล้วแต่ให้มีสติรู้ ใช้หลักว่ารู้ตะพึดตะพือคืออะไรเกิดขึ้นก็คือรู้รู้รู้ไป พอเป็นแนวทางได้ไหมหรือยังงงไหมที่หลวงพ่อพูด
อ๋อ ก็เป็นแนวทางนะครับ พอดีฟังหลวงพ่อ พูดมาผมก็พอจับอารมณ์ความรู้สึกตัวเองได้ครับมันก็จะมีอย่างที่หลวงพ่อบอกเลยก็คือ
อืม
ถ้าเกิดเราดึงกลับเนี่ยมันจะรู้สึกเดินๆมันรู้สึกมีน้ำหนัก
อืม
แล้วมันรู้สึกไม่เขาเรียกอะไรไม่โล่ง แต่ตอนที่ตัวเอง
อืม
รู้ว่าตัวเองหลุดเฉยๆเนี่ยแล้วมันก็หายแวบมันก็สบายมันก็อ๋อ รู้ว่าหลุดนะประมาณนี้มันก็โล่งกว่า
ใช่มันจะมีความแตกต่างกันนะ แต่เวลาภาคปฏิบัติมันก็ยังผสมผสานแหละเพราะว่ารู้เองบ้างบางทีมันก็ดึงบ้างแต่ก็ให้มีสติรู้ว่าอ๋อมันมีการดึงตัวสติก็จะเริ่มรู้แล้วพอต่อไปเวลามันดึงก็จะรู้อีก เพราะนั้นเนี่ยถ้ารู้อยู่รู้อยู่แสดงว่าตอนนี้มีสติเห็นอยู่ แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวมันก็เรียนรู้ไปของมันเองเนาะเป็นยังไงมันก็เรียนรู้ไปเดี๋ยวก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆปรับเนาะ นะแล้วก็อย่าอยู่เฉยๆนะถ้าอยู่เฉยๆนะความคิดลากไปหมดเลยเนาะนอนเนี่ยจะนอนจะนั่งเนี่ยเนาะก็คลึงไม้คลึงมือเล่นๆไปแบบให้มันกระตุกอ่ะกระตุกเพื่อกระตุกจิตไม่ให้มันล่องลอยไปนะ คลึงรู้สึกตัวกับกายเคลื่อนไหวให้มากเนาะ เอาฐานกายไปก่อนนะเพราะว่าไอ้ความคิดเนี่ยยังเอาไม่ทันแล้วก็กำลังยังไม่พออยู่เนาะ แล้วก็ทำให้สบายสบายอย่าให้เครียดถ้าเครียดก็รู้ว่าเครียดนี่ต้องผ่อนคลายแล้ว นะลองดู
ขอบคุณครับหลวงพ่อ
โอเค แต่จริงนะหลวงพ่อก็เมื่อกี้ที่แนะนำของโยมทวีศักดิ์เนี่ยคือมันก็ต้องแนะนำพื้นฐานเนาะ แต่ว่าถ้าแนะนำอีกขั้นตอนเนี่ย แต่จริงก็แนะนำได้นะตอนนี้ฟังอยู่เนาะ จริงๆอ่ะต้องทำความเข้าใจพร้อมๆไปด้วยเนาะว่า ไอ้ที่เกิดมาเนี่ยที่เรียกว่าเป็นตัวเราเนี่ยนะ จริงๆมันคือขันธ์ห้าเนาะตรงนี้ต้องเข้าใจไปด้วยเลยว่า ขันธ์ห้าเนี่ยมันเป็นขันธ์ห้าขันธ์รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งทั้งห้าขันธ์เนี่ย เขาเรียกว่ามันเป็นจะเรียกว่าเป็นสังขารก็ได้เนาะ สังขารแล้วก็มีความไม่เที่ยงมีความแปรปรวนนะแล้วก็มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา แปรปรวนยังไงเราก็สังเกตได้ว่าร่างกายเนี่ยมันก็ไม่แน่ไม่นอนเนาะ เดี๋ยวนอนเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวเดินเดี๋ยวยืนเดี๋ยวก้มเดี๋ยวก้มเดี๋ยวเงยเดี๋ยวคู้เดี๋ยวเหยียดเห็นไหมความไม่เที่ยงของร่างกายมันก็เปลี่ยน แล้วระบบภายในของร่างกายเนาะตับไตไส้พุงระบบการทำงานต่างๆมันก็มีความแปรปรวนหมดเลย มันไม่ได้อยู่คงที่นะมันแปรปรวน สิ่งพวกนี้จะต้องเห็นอยู่รู้อยู่ว่ามันเป็นสังขารที่ปรุงแต่งนะมันไม่ใช่เรา คือเห็นมันนะรู้มันรู้มันว่าไอ้สิ่งพวกนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่ามันเป็นอนัตตาเนาะไม่ใช่เรา แต่ถ้าเราไม่ศึกษาเรื่องนี้เราไม่ได้พิจารณาเรื่องนี้เลยเราไม่ได้ฟังเรื่องนี้เลย ที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็จะไปหลงไปยึดว่าเราเป็นผู้ปฏิบัติ เราเป็นผู้นั่งยกมือเราเป็นผู้ฝึกสติมันก็จะเห็นเป็นเรา ถ้าเห็นเป็นเราเนี่ยมันก็เป็นการเห็นผิด ถ้าเห็นผิดฝึกให้มันนานกี่ปีกี่ชาติก็แล้วแต่ถ้ายังเห็นผิดว่าเป็นเราอยู่มันก็ข้ามพ้นทุกข์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันจะต้องเห็นคือรู้ตัวเราเนี่ยไอ้ที่นั่งยกมือเคลื่อนไหวที่เดินจงกรมเนี่ยรู้เลยว่าไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นรูปที่เดินไปเดินมาเป็นสิ่งถูกรู้เป็นสิ่งถูกเห็นนะมันไม่ใช่ตัวตนของเรา แต่ถ้าไม่เข้าเห็นไม่เห็นตรงนี้เนี่ยเนิ่นช้าแน่นอนเนาะชาตินี้ก็ไม่เหมือนกับว่ามันสิ้นชีวิตอายุไขซะก่อนแล้วสุดท้ายก็ ปฏิบัติโดยใช้กำลัง เดินจงกรมยกมือใช้กำลังมากแต่ ไม่ได้ปัญญามันก็ทำให้เสียเวลาเปล่า เพราะนั้นจะต้องเรียนรู้เรื่องความ ว่ามันไม่ใช่ตัวตนด้วย มันจะได้ เขาเรียกว่ามันใช้ทันในเวลาชาตินี้ที่เกิดมา หลวงพ่อเองนะเมื่อก่อนนะคือ ครูอาจารย์ท่านสอนเนี่ยที่หลวงพ่อได้ฟังมาเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเขาไม่ค่อยพูดเรื่องความเป็นอนัตตา แต่บอกว่าให้เราเนี่ยมาฝึกกันให้เรามาฝึกสติ โอ้โหมันพูดเต็มปากเต็มคำเหลือเกินเนี่ยเอ้าพวกเรามาฝึกสติ น้อยนักที่ได้ยินเขาบอกว่าไอ้ร่างกายนี้จิตนี้มันไม่ใช่เรา หลวงพ่อก็เลยเห็นความเนิ่นช้าว่า ถ้าไม่บอกมาตั้งแต่แรกแบบนี้ความหลงผิดมันก็ติดตัวไปใช่ไหม แล้วสุดท้ายลงทุนลงแรงกันทั้งอดหลับอดนอนเหนื่อยเปล่าๆ ปัญญาไม่ได้เกิดได้แต่สิ่งที่เกิดก็คืออาจจะเช่น มีความสงบทางใจนะใจไม่ทุกข์ใจไม่วุ่นวาย แล้วก็พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะพอใจ กลายเป็นว่าเป็นเราทั้งก้อนเลยนะความสุขก็เป็นเราความพอใจก็เป็นเราอะไรอะไรก็เป็นเราหมดเลย หลวงพ่อมาคราวนี้เลยก็บอกว่าต้องเรียนคู่กันไป นะให้เข้าใจในหัวทีเลยเข้าใจในเบื้องต้นเลยว่ามัน มีแต่ร่างกายหรือว่ามีแต่รูปกับนามที่มันเคลื่อนไหวได้มันคิดได้มันมีความรู้สึกได้ก็รู้มันเห็นมันนะ เอาอะไรไปเห็นก็เอาสตินี่แหละเพราะว่าไอ้ตัวที่จะรู้จะเห็นได้ก็คือต้องมีสติก่อน ใช่ไหมเวลาเดินมันก็ต้องมีสติเกิดก่อนพอมีสติเสร็จแล้วก็เห็นว่าไอ้ที่เดินเนี่ย มันเป็นรูปเป็นรูปร่างกายที่เดิน เนาะแล้วก็ความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ต่างๆมันก็เป็นนามธรรมที่มันมีความรู้สึกนึกคิดได้เพราะว่ามันยังเป็นขันธ์ห้าอยู่ จะให้มันเงียบสนิทมันไม่คิดเลยเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ จะไม่ให้รู้สึกอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัย แต่ถ้าเข้าใจไม่ถูกก็จะเอาแต่ความสงบไม่ให้มันคิดไม่ให้มันนึก เอ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกขันธ์ห้ายังทำงานเนาะใช่ไหมคนยังไม่ตายมันก็ต้องปรุงแต่งมีความคิดมีความนึกเพียงแต่ว่าให้สติเนี่ยเห็นรู้ว่าตอนนี้กำลัง เกิดปรากฏการณ์อะไรกำลังคิดก็รู้ว่ากำลังคิดไม่ได้ห้ามมัน หรือว่ามันคิดมากคิดน้อยก็แล้วแต่ก็รู้มัน เนี่ยเอาสติเนี่ยเป็นตัวเรียนรู้เป็นนักศึกษาหลวงพ่อคำเขียนบอกว่าสติเป็นนักศึกษา กายใจเป็นตำรานะเพราะฉะนั้น กายใจก็แสดงออกขึ้นมานักศึกษาก็ดูก็เห็นไปก็เรียนรู้ไป แล้วเป้าหมายสุดท้ายเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยที่รู้ที่เห็นเนี่ยที่รับทราบมาทั้งหมด คือไม่ยึดถือคือวางมันนี่ ต้องรู้ให้ครบเลยว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยสุดท้ายคือปล่อยวาง ปล่อยวางอะไรก็ปล่อยวางทั้งรูปธรรมทั้งนามธรรมนะทั้งผู้รู้ทั้งสิ่งถูกรู้ วางหมดจนไม่เหลืออะไรที่ยึดเลย เพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องเรียนแบบ เรียนคู่ๆกันไปคือรู้ละปล่อยวางพร้อมๆกันไป ไม่ได้ปฏิบัติเพื่อจะเอานะมีแต่ปฏิบัติเพื่อรู้ละปล่อยวาง นะอะไรเกิดขึ้นในกาย มันเจ็บมันปวดมันเมื่อยก็รู้แล้วแต่ก็ไม่ยึดถือนะ อะไรเกิดขึ้นในจิตในใจทั้งถูกใจทั้งไม่ถูกใจทั้งดีทั้งไม่ดีรู้แล้วก็วางลงไม่ยึดถือ นี่ไงมันเพื่อจะได้พ้นทุกข์ในปัจจุบันชาตินี้ เนาะ ถ้าเข้าใจไม่รอบแบบเนี้ยก็ปฏิบัติก็อย่างที่หลวงพ่อว่าที่เคยเจอมาแล้วอ่ะ เหมือนกับว่า น้อยน้อยครูบาอาจารย์นะหรืออาจจะมีบอกแต่เราไม่เข้าใจก็ไม่รู้นะแต่ความรู้สึกว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องตรงนี้ ฝึกแต่ฝึกทำเองเดี๋ยวรู้เองรู้เอง ก็โอเคมันรู้เองแต่ว่ามันช้ามันช้ามันช้ารู้ก็ไม่รู้ว่ารู้อะไร จริงๆอ่ะรู้เองรู้เองก็ต้องบอกเลยคือรู้กายรู้ใจว่ากายไม่เที่ยง นะกายใจเนี่ยไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่ายึดอย่ายึด ต้องเน้นกันเรื่องรู้แล้วอย่ายึดนะมันตรงเนี้ยมันเร็วดี นะ ก็หลวงพ่อก็พูดในเรื่องของ สิ่งที่ตัวเองเจอปัญหามาแล้วก็ได้บอกกันว่า เพื่อความไม่เนิ่นช้า จะต้องรู้ละปล่อยวางแล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยรู้อะไรก็ วางไปในตัวคือแค่รู้ นะหลวงพ่อเอาทบทวนอารมณ์ก็ได้อย่างตอนนี้เดี๋ยวนี้เนาะ สมมติว่านั่งอยู่เนี่ย รู้ได้นี่ว่านั่งอยู่ใช่ไหมรู้ได้ว่าตัวเนี่ยนั่งอยู่ รู้ได้เพราะมัน ในตัวเราเนี่ยมันมีรู้อยู่แล้วนะยิ่งคนมีชี้บอกเนี่ยมันจะรู้ง่ายเลยเนี่ย กายนั่งอยู่ รู้ เมื่อรู้แล้วก็ให้พึงทำความเข้าใจไปด้วยว่าไอ้กายที่มีอยู่เนี่ย กายเนี่ยมันเป็นของไม่เที่ยงยึดถือไม่ได้ถ้ายึดแล้วเป็นทุกข์ เวลากายมันแตกสลายไปอ่ะ ถ้ายึดอยู่ก็ผู้ยึดก็จะเป็นทุกข์เอง แต่ถ้าไม่ยึด ก็คือกายเนี่ยมันจะป่วยมันจะแก่มันจะเจ็บจะตาย ถ้าไม่มีผู้ยึดก็ไม่มีผู้ทุกข์ จิตใจก็เหมือนกันทางนามธรรมเนาะ ความสุขความทุกข์ ที่มีอยู่ เอาเฉพาะมีอยู่ในปัจจุบันน่ะถ้ามันมีสุขก็รู้อยู่ว่ามันมีสุข แต่ยึดสุขไม่ได้ เพราะว่าสุขเนี้ยมันหายไปมันมีแล้วหายไปคือมันไม่เที่ยง เพราะฉะนั้นเพียงแต่รู้ว่าขณะเนี้ยปัจจุบันเนี้ยมันมีสุข ไม่ต้องเพลินไม่ต้องหลงยินดีเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยน จากสุขอาจจะเป็นโกรธเป็นโมโหก็ได้มันพร้อมที่จะเปลี่ยนได้หมดเลยนะ หรือว่าตอนนี้กำลังมีความกลุ้มอกกลุ้มใจก็รู้อยู่ ว่าตอนนี้มันมีอาการแบบไม่สบายใจเลยอ่ะก็รู้อยู่แต่ก็ไม่ยึดถือว่าอาการนั้นเนี่ยมันเป็นตัวตนของเรา มันเป็นอาการที่ปรากฏเพียงเพื่อมาให้รับรู้เท่านั้นเองแล้วมันก็จากไป จะจากช้าจะจากเร็วแต่สุดท้ายมันก็จากอยู่แล้ว เพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องเปลี่ยนต้องดับไปนะ เพราะนั้นให้รู้อยู่กับปัจจุบันเพียงแค่รู้ นะแล้วก็ต้องไม่ต้องเลือกว่าต้องดีหรือไม่ดี ยังไงก็รู้ในปัจจุบัน หลวงพ่ออุปมาว่าเหมือนกับ การรับรู้ด้วยใจนี่นะมันเหมือนกับการรับรู้ด้วยตา เรามีตาตาไม่บอดเนาะอะไรผ่านตามาเนี่ยตาก็ต้องเห็น เห็นนู่นเห็นนี่แล้วแต่อะไรจะผ่านมาเห็นหมด ทีนี้ถ้าตามันจะเลือกว่าขอเห็นแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีไม่ถูกใจไม่เอา มันเป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นน่ะมันมี ดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรก็แล้วแต่ก็คือมันเกิดมาก็เพียงแค่เห็น แล้วมันก็หมดไป การรับรู้ทางใจก็เหมือนกันอารมณ์สุขทุกข์อารมณ์หงุดหงิด มันก็จรมาเนาะ จรมาแล้วเมื่อใจเนี่ยมัน ยังทำงานอยู่มันยังไม่หลับ มันก็ต้องรับรู้ได้ เพราะนั้นเนี่ยใจมันก็รับรู้กับทุกสิ่งนั่นแหละเพราะมันเป็นธรรมชาติเนาะมันจะไปเลือกแบบขอรับรู้แต่สิ่งอย่างเนี้ยสิ่งดีๆสิ่งโล่งๆโปร่งๆเบาๆสบายสุขๆมันเลือกไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันตรงข้ามกับเบาๆโล่งๆสุขๆอะไรเนี่ย เช่นหนักๆทึบๆตื้อๆทุกๆมันก็รู้หมดแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เพียงแต่ให้รู้รอบรอบรู้ในสิ่งที่ปรากฏรู้แล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องผ่าน ไม่มีอะไรหรอกที่เกิดขึ้นแล้วไม่ผ่านมันก็ผ่าน ก็รู้แล้วก็รู้เนี่ยก็เรียกว่ามีสตินะใจมีสติก็รับรู้ไป ฝึกอย่างนี้นะมันถึงจะเร็วแต่ถ้าฝึกเอาแต่สบายเอาแต่สงบเนี่ย โอ้ย วันไหนได้มาแล้วมันสูญไปแล้วโยมก็จะดิ้นอย่างแรงเลยพยายามจะได้มาแล้วมันไม่ได้ โยมก็คับแค้นใจก็เป็นทุกข์แล้วก็ท้อแท้กับการปฏิบัติ ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะเข้าใจผิดนึกว่ามันปฏิบัติธรรมแล้วมันมีแต่ของดี ไม่ใช่อะปฏิบัติธรรมแล้วมีแต่การรู้แจ้ง รู้มากกว่าคนไม่ปฏิบัติคนไม่ปฏิบัติเกือบไม่รู้อะไรเลย กายตัวเองก็ไม่รู้จิตใจมีความรู้สึกนึกคิดอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรสักอย่างเพราะว่ามัวแต่รู้ข้างนอกอยู่ นักปฏิบัติพอมีสติปั๊บก็จะรู้กายรู้ใจรู้แบบ ยุบยิบไปหมดแต่ก็ได้แค่รู้ ที่ได้แค่รู้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าท่านสอนบอกว่าแค่ทราบแค่ทราบ อะไรเกิดขึ้นเนาะก็แค่รับทราบรับทราบรับทราบ เนี่ยแค่เนี้ย ตัวเธอก็จะไม่มีแล้วแค่รับทราบรับทราบมันก็ผ่านไป แล้วต่อไปเมื่อเข้าใจอย่างนี้อะไรเกิดขึ้นก็เห็นเป็นธรรมดาเนาะ ความสุขเกิดขึ้นก็เป็นธรรมดาความทุกข์เกิดความทุกข์เกิดขึ้นก็เป็นธรรมดาความสบายเกิดขึ้นก็เห็นเป็นธรรมดา อะไรเกิดขึ้นก็เห็นเป็นธรรมดา ที่เห็นเป็นธรรมดาเพราะอะไร เพราะว่าเข้าใจความเป็นจริงของมันแล้วว่ามันเป็นเช่นนั้นแหละ มันเป็นเช่นนั้นมันเป็นเช่นนั้น นี่คือความเห็นเป็นธรรมดา